สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาต่อกันที่เรื่อง ภาพลวงตาตอนที่ สาม ก่อนอื่นต้องฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่ทุกคนจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ พระเอกเขาพูดกับเลขาของเขาว่า พ่อของผมมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง ตอนนี้เขาคงจะรู้แล้ว เขาใจเย็นเกินไปหรือเปล่า พระเอกเขารู้ว่าเมื่อพ่อของเขารู้ว่าเขาซื้อตัวนายเอกมา พ่อของเขาจะไม่อยู่เฉยๆแน่ แล้วเลขานุการของเขาก็พูดกับเขาว่า วันนี้เขาโทรหาผมทุกๆสิบนาทีเลย ใช้เวลาหลายชั่วโมงในการด่า และเรียกร้องให้ผมบอกเบอร์ของคุณให้กับเขา พอได้ยินเลขาของเขาพูดอย่างนี้ พระเอกเขาก็ยิ้มเหมือนว่าเขาสะใจ น่าเสียดายจริงๆ ที่ผมไม่สามารถเห็นหน้าตาของเขาในตอนนี้ ผมเดิมพันเลยว่าคราวนี้เขาคงจะเสียสติจริงๆสิบปี เขาใช้เวลาถึงสิบปี ในการรออิลิชิเน่ แต่ลูกชายของเขาเองกลับขโมยมันมา เขาไม่เคยเป็นคนที่มีสติตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คุณคิดว่าเรื่องนี้จะเปลี่ยนแปลงเขาไหม คุณหมายถึงพ่อของผมงั้นเหรอ พอได้ยินเลขาของเขาถามอย่างนี้ พระเอกเขาก็นึกถึงเมื่อหลายปีก่อนตอนที่เขายังเด็ก พ่อของผมประธานแบทยองโฮ เขายืนอยู่บนจุดสูงสุดของอุตสาหกรรม แต่เขากลับหลงใหลกับสิ่งหนึ่งที่เขาไม่มีวันได้ ตอนนั้นแม่ของเขาหลอกพ่อของเขาว่าเขาเป็นอิลิชิเน่เพื่อที่จะได้แต่งงานกับพ่อของเขา พอพ่อของเขารู้ว่าแม่ของเขาโกหกเขา ดังนั้นเขาจึงโมโหมาก เขาใช้ดาบของเขาฟันเข้าที่รูปแต่งงานของพวกเขา เจ้าสิ่งมีชีวิตที่ไร้ค่า พวกแกกล้าหลอกผมได้ยังไง แม่ของคุณไม่เคยเป็นอิลิชิเน่ ซึ่งหมายความว่าคุณไม่ใช่อะไรเลยนอกจากลูกผสม ตาแดงพร่ามัว คุณคือความอับอายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผม อย่าได้กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นลูกของผมเด็ดขาด ดังนั้นตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็ต่างคนต่างอยู่ พอพระเอกนึกถึงอย่างนี้แล้วเขาก็พูดกับเลขาของเขาว่า คนอย่างเขาเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอกนะ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลามาคิดเรื่องนี้เลย แค่คุณอัปเดตเกี่ยวกับปฏิกิริยาของเขา ผมคิดว่ามันกำลังจะมีความสนุกมากขึ้นกว่านี้เยอะเลยทีเดียว และคุณสามารถให้เบอร์ส่วนตัวของผมกับเขาได้ถ้าหากเขาต้องการ ผมเข้าใจแล้ว ว่าแต่ว่าเจ้าหญิงได้จัดงานเลี้ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แต่เวลานั้นชอยบอมเขาก็ได้แต่ส่ายหัว เพราะว่าอาหารทุกอย่างที่เขานำมานายเอกก็ไม่แตะต้องเลยสักนิด พอดีที่พระเอกเขาเดินเข้ามา พอเห็นอย่างนี้เขาก็บอกชอยบอมว่าให้วางอาหารไว้ที่นั่นและเขาจะจัดการเอง แล้วชอยบอมเขาก็หยิบเอาตุ๊กตาของนายเอกมายื่นให้กับพระเอกซูลิมมีสิ่งนี้ติดตัวมาด้วยตอนที่เขามาถึง มันทั้งขาดและสกปรก เราจึงซักและซ่อมมันแล้ว แล้วพระเอกก็จับตุ๊กตานั้นขึ้นมา แล้วมันจะเป็นแบบนี้งั้นเหรอ เหมาะกับเขาสุดๆไปเลย เขาไปเอารูปนี้มาจากที่ไหนกันเนี่ย ฮะ นั่นมันตุ๊กตางั้นเหรอ จากนั้นพระเอกเขาก็เดินเข้ามาหานายเอก คุณกำลังพยายามทำให้ตัวเองอดอาหารจนตายหรือไง นั่นมันไม่ส่งผลดีต่อคุณเลยนะ แล้วเขาก็โยนตุ๊กตานั้นมาให้นายเอก พอนายเอกเห็นตุ๊กตาของเขา เขาก็ลุกขึ้นด้วยความดีใจ ฮะ ซูจิน ทำให้พระเอกและเลขาของเขาแปลกใจว่าแค่ตุ๊กตาตัวเดียว แต่กลับตั้งชื่อให้เป็นอย่างดิบดี นายเอกเขาก็อุ้มตุ๊กตาหมีของเขา และตอบพระเอกว่าไม่มีประโยชน์ต่อผมงั้นเหรอ คุณหมายความว่าที่ผมอดอาหาร มันไม่มีประโยชน์ต่อผมงั้นเหรอ ใช่แล้วซูริม ถ้าคุณไม่ยอมกิน ผมจะพาซูจินของคุณไป โอ้ ถ้าคุณกล้าลองดูสิเจ้าปีศาจ ฮะ ปีศาจงั้นเหรอ มันดูรุนแรงมากเลยนะ รุนแรงงั้นเหรอ คุณคิดว่าผมรุนแรงงั้นเหรอ ดูสิ่งที่พวกคุณทำกับผมสิ พวกคุณเป็นพวกลักพาตัว อย่าทำตัวเป็นนักบุญเลย มันน่ารังเกียจ ฮะ ผู้ลักพาตัวงั้นเหรอ ใคร ผมงั้นเหรอ ใช่แล้ว คุณเป็นผู้ลักพาตัว ผมไม่เคยให้สิทธิ์กับคุณ แต่คุณกลับขังผมเอาไว้เป็นเวลาหลายปี และคอยสังเกตการเคลื่อนไหวของผมอยู่ทุกครั้ง นั่นมันคืออาชญากรรม พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้พระเอกเขาก็ปวดหัวสุดๆ นั่นมันไม่ใช่ผม เขาเป็นพ่อที่บ้าๆของผม ผมใช้เงินนับพันล้าน เพื่อพาคุณออกมาจากที่นั่น ผมยังรู้สึกหงุดหงิดทุกครั้งที่ผมคิดถึงเรื่องนั้น พอได้ยินพระเอกพูดว่าเขาหงุดหงิดที่ใช้เงินจำนวนมากเพื่อพานายเอกออกมา ดังนั้นนายเอกจึงพูดด้วยความโมโหว่า ผมไปอนุญาตให้พวกคุณติดป้ายราคาในตัวผมตั้งแต่เมื่อไหร่ พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้ทั้งพระเอกและเลขาของเขาต่างก็หันมามองหน้ากัน นั่นสิเขาพูดถูก พอได้ยินเลขาของเขาพูดอย่างนี้ พระเอกเขาก็สั่งให้เลขาของเขาเอาอาหารมาให้เขา หยุดทำตัวไร้สาระและเอาสิ่งนั้นมาให้ผม ขณะนั้นนายเอกเขาก็จับที่แขนของพระเอกและพูดว่าคุณต้องการผมใช่ไหม ขณะนั้นนายเอกเขาก็หวังว่าอยากได้ยินคำตอบจากพระเอกว่า ใช่แล้วผมต้องการคุณ คุณมีความสำคัญต่อผม นายเอกเขาพยายามทำตัวให้น่าสงสารและอ่อนอ้อนพระเอก ผมไม่เคยต้องการที่จะให้มันมาถึงจุดนี้เลย แต่ตอนนี้ผมไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว ผมต้องใช้ตัวเอง พอได้ยินนายเอกถามด้วยท่าทางที่น่าสงสารอย่างนี้ พระเอกเขาก็คิดอะไรไม่ออก แล้วเขาก็รีบพยักหน้า ใช่แล้วมันเป็นอย่างนั้น ในทางหนึ่งมันก็สามารถพูดแบบนั้นได้ ผมต้องการคุณ คุณดูนี่สิ คุณไม่เห็นความพยายามที่เชฟของเราทุ่มเทให้กับสิ่งนี้งั้นเหรอ พวกเขาทำเพื่อคุณโดยเฉพาะ ถ้าหากคุณคิดว่าเราพยายามจะวางยาพิษคุณ จงลืมความคิดนั้นไปเลย ถ้าเป็นแผนนั้นเราคงไม่พาคุณมาที่นี่ตั้งแต่แรก นายเอกเขาก็ยังไม่แน่ใจเขาถามพระเอกคืนอีกว่า คุณจะไม่ฆ่าผมจริงๆงั้นเหรอ ผมเพิ่งบอกคุณไปเมื่อกี้นี้ แล้วผมจะไม่พูดซ้ำสองครั้ง หากคุณไม่ต้องการที่จะฆ่าผม ถ้าอย่างนั้นก็ปล่อยผมออกไปจากที่นี่เถอะ พอได้ยินนายเอกพูดว่าให้พระเอกปล่อยเขาออกไป พระเอกเขาก็หัวเราะออกมา คุณนี่ตลกเนาะ ผมได้ยินถูกต้องงั้นเหรอ คุณพูดต่อหน้าผมว่าคุณต้องการที่จะวิ่งหนีงั้นเหรอ เปล่า แต่ผมเกลียดที่ต้องอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย ปล่อยผมอยู่คนเดียวตามลำพังดีกว่า พอได้ยินนายเอกพูดอย่างนี้เลขาของเขาก็พูดว่า ผมคิดว่าเขาอาจจะต้องการอิสระบ้าง แต่พระเอกเขาก็ยังไม่ยอม เรื่องนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด ใครจะรู้คราวนี้ คุณอาจจะทำเรื่องบ้าบิ่นอะไรอีก คุณมีประวัติค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหม แล้วนายเอกก็พูดว่า คุณบอกว่าคุณต้องการผม แล้วทำไมคุณถึงไม่ให้สิทธิ์ผมเรื่องอะไรบางอย่าง ผมจะทำอย่างไรได้ ถ้าหากผมออกไปแล้ว คุณก็จะตามหาผมจนเจออยู่ดี เลือกเลย ปล่อยผมออกไปจากที่นี่ หรือคุณจะมองดูผมอดตายแบบนี้ ผมเกลียดที่จะต้องบอกคุณแบบนี้ แต่คุณจะไม่สามารถออกจากบ้านนี้ได้หรอกนะซูริม และคุณจะไม่อดตายอย่างแน่นอน ตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นของผมแล้ว ถ้าคุณอยากจะออกไปจริงๆ คุณจะต้องสิ่งนี้ไว้ข้างหลัง พระเอกเขาชี้ไปที่หน้าอกของนายเอก บอกให้นายเอกวางสิ่งนี้ไว้ข้างหลัง พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้นายเอกเขาก็นึกถึงคำพูดของแม่ของเขาจำไว้นะซูริม สักวันหนึ่งดวงตาสีแดงจะกลืนกินหัวใจของคุณลงไป พอได้ยินพระเอกพูดอย่างนี้ บวกกับดวงตาสีแดงของพระเอกก็ทำให้เขารู้สึกกลัวมาก แต่เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง จบลงแล้วค่ะ ฝากติดตามตอนต่อไปนะ ว่านายเอกจะสามารถหนีออกจากพระเอกได้ไหม ฝากกดไลค์กดแชร์และสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดกับคลิปใหม่ๆที่ออกมา หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ